ขณะที่คนจีน Gen Z ผู้เกิดหลังปี 2000 จีนส่วนใหญ่ยังพูดติดตลกว่า อยากลาไปบวช แต่รู้ไหมว่ามีชาว Gen Z บางคนที่เคยออกบวช และเริ่มสึกออกมาหางานทำแล้ว จบป.ตรีการค้าระหว่างประเทศ ทำงานวิศวกรในบริษัทมหาชน 1 ปี เป็น Headhunter 6 เดือน ก่อนออกบวช 1 ปี ตอนนี้สึกแล้ว มีบริษัทในเซี่ยงไฮ้สนใจรับเข้าทำงานไหมครับ ทำได้ทุกอย่าง นี่คือโพสต์หางานที่เจอี้ หนุ่มจีนวัย 25 ปี โพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คอมเมนต์ที่หลั่งไหลเข้ามา สะท้อนความกังวลของคนรุ่นใหม่ในตลาดงานอย่างชัดเจน เช่น ทำไมออกจากที่เก่า ขอเช็คประวัติได้ไหม คุณย้ายงานบ่อยไปไหม หรือออกมาหางานผิดเวลาสุดๆ บางคนถึงกับแนะนำให้ไปเป็นอาจารย์รับปลุกเสกหรือรับดูดวง แต่เขาก็ตอบกลับอย่างอารมณ์ดีว่า นั่นมันงานของนักพรตเต่านะครับ สุดท้ายเขาไม่ได้งานที่เซี่ยงไฮ้ แต่กลับได้ข้อเสนอจากสตาร์ทอัพด้านจิตบำบัดในกวางโจว เขาจึงตัดสินใจทิ้งชีวิตในวัดเล็กๆ บนภูเขา กลับสู่เมืองอีกครั้ง และกลายเป็นบล็อกเกอร์บอกเล่าประสบการณ์บวชแล้วสึก ที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ที่กำลังสับสนในชีวิต เจียอี้บอกว่า ที่ไปบวชเพราะมีคำถามกับชีวิตที่คิดไม่ตก และที่สึกก็เพราะรู้สึกว่าตัวเองควรจะต้องทำงาน 1. ทำไมถึงบวช ย้อนกลับไปปี 2023 เจียอี้ในวัย 23 ปี เพิ่งลาออกจากบริษัทใหญ่ เขารู้สึกหลงทางและหมดไฟ ตอนนั้นเขาใช้เงินเก็บไปวันๆ จนกระทั่งไปเจอวิดีโอนั่งสมาธิฟรี ที่พักฟรี อาหารฟรี เขาคิดแค่ว่าก็เหมือนไปเที่ยวฟรี แต่การไปภาวนาครั้งนั้นกลับทำให้เขาพบความสงบในจิตใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การภาวนาเปลี่ยนชีวิตและความคิดของเขาหนึ่งคือทำให้เขากลับมามีไฟ และได้งานใหม่เป็น Headhunter ที่เซี่ยงไฮ้ 2. คือเขาเริ่มสนใจพุทธศาสนาอย่างจริงจัง แต่ว่าการกลับเข้าสู่โลกการทำงานก็ตอกย้ำปัญหาเดิมๆ เขาเคยทำงานแบบ 7 วันต่อสัปดาห์ในบริษัทใหญ่ ได้เงินเดือน 5,000 หยวน ราว 23,000 บาท แม้ทำผลงานทะลุเป้า แต่กลับได้เงินน้อยกว่าเด็กใหม่ที่เขาต้องเป็นคนสอนงานซะอีก แถมบริษัทยังอ้างว่ามันเป็นระบบ นอกจากนี้ตอนเป็น Headhunter เขาพบว่าไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน ทุกคนในวัย 30 กว่า ต่างก็วิตกกังวลเรื่องเดียวกัน นั่นคือการซื้อบ้าน ซื้อรถ และแต่งงานในเซี่ยงไฮ้ เขามองไม่เห็นอนาคตเลยว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเขาจะเป็นยังไง เจียอี้กล่าว
มีช่วงหนึ่งที่เขามีปัญหาเรื่องครอบครัวทำให้เขาต้องกลับไปที่บ้านเกิด และได้ไปอยู่วัดที่อู่ไถซาน 100 วัน ที่นั่นพระหลายรูปต่างมาชักชวนให้เขาบวช โดยบอกว่า วัดขาดคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ และคุณทั้งเรียนสูงแถมได้ภาษาต่างประเทศ ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ offer จากบริษัทยักษ์ใหญ่ เขาจึงตัดสินใจบวชเพื่อหาคำตอบของชีวิต 2. ชีวิตในวัด ชีวิตในวัดเล็กๆ บนภูเขาที่ห่างไกลนั้นเรียบง่าย ตื่น4:30ทำวัตรเช้า นั่งสมาธิ กินข้าว ทำวัตรเย็น และนอน3 ทุ่ม สุขภาพดีกว่าตอนทำงานเสียอีก เขากล่าว อาจารย์ของเขาให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าเจ้าป่วย ข้าจะรักษาเจ้าเอง เจียยี่เรียนรู้ว่าการปฏิบัติธรรม คือการจดจ่อกับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การตัดฟืน เขาเคยให้สติพระรูปหนึ่งที่บ่นเรื่องมีคนเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมกดชักโครกว่าสำหรับท่าน การไม่บ่นนี่ก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะ แต่เขาก็ย้ำว่าวัดไม่ใช่แดนสวรรค์ เพราะมีการเมืองและความไม่เท่าเทียมแทรกซึมอยู่ โดยวัดเล็กก็เหมือนบริษัทเล็กที่การเมืองน้อย ส่วนวัดใหญ่ที่เงินสะพัดก็เหมือนบริษัทใหญ่ที่เรื่องเยอะกว่า
เจียอี้กล่าวได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่พระในวัดใหญ่ ๆ บางรูป จะมีรายได้เกิน 10,000 หยวน หรือประมาณ 46,000 บาทต่อเดือน เขายังสังเกตเห็นว่าแม่ชีมักจะต้องเป็นฝ่ายรับใช้พระ และมีรายได้น้อยกว่ามาก จนบางครั้งลำบากแม้กระทั่งการซื้อผ้าอนามัย เจียอี้จึงบริจาคเงินเก็บทั้งหมดของเขาเพื่อช่วยเหลือแม่ชีเหล่านี้ โดยคิดว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง 3. สึกกลับมาสู้ต่อ เจียอี้ตัดสินใจสึกในชั่วพริบตาหลังเขารู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องกลับไปทำงาน เขากลับมาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ในตึกจับมือ ก็คือเป็นตึกที่สร้างแออัดติดกัน ในกวางโจว แต่เขากลับรู้สึกพอใจมากกว่าตอนอยู่ห้องหรูในเซี่ยงไฮ้ซะอีก ตัวผมลงจากเขาแต่ใจยังไม่ลง เขาพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ถูกอารมณ์ครอบงำและการรู้จักพอ และการทำงานก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง เขาเปรียบเทียบชีวิตการทำงานกับการบวชไว้ว่า ในวัดผมต้องตื่นตามเวลามาสวดมนต์ ที่ทำงานผมก็ต้องส่งโปรเจกต์ให้ทันเวลา มันต่างกันตรงไหน
เจอี้กลับมากินเนื้ออีกครั้ง เพราะต้องใช้พลังงานในการระดมสมอง 10 ชั่วโมงต่อวัน และลดการนั่งสมาธิลง เพราะพบว่ามันส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงาน มีคนล้อเขาว่าที่แท้พระก็ถูกงานสูบพลังเหมือนกัน แต่เขาตอบว่า ถ้าแค่ปัญหาการทำงานเล็กๆ ยังสามารถทำให้ผมล้มได้ แล้วที่ผ่านมาผมไปปฏิบัติธรรมมาอีท่าไหนกัน เจียอี้สรุปว่าบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งหมด มาจากการไขว่คว้าในสิ่งที่ตนไม่มี ดังนั้นการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดสำคัญกว่าการกังวลเรื่องอนาคต
เรื่องราวของเขาสะท้อนภาพคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้หนีโลกอย่างถาวร แต่กำลังใช้การบวชเป็นเครื่องมือในการหยุดพัก เพื่อทำความเข้าใจตัวเอง ก่อนจะกลับมาสู้ในโลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง ด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป